จอดก่อนเฮ้ย กูบอกให้จอดแม่ จอด มึงชนหมาทั้งตัวตะกี้ไม่ดูเลยเหรอมึงขับรถเหี้ยอะไรเนี่ย
มึงไปคุยอะไรวะ อะไรของมึงเนี่ย
มึงขับรถชนหมาตะกี้ไม่ดูเลยเหรอไอ้สัส
เอ้ามึงเป็นเหี้ยอะไรอยู่ดีมาด่าหมามึงไง
มันไม่ใช่หมากูไอ้เหี้ยแต่มึงมีจิตสำนึกป่ะมึงมีความเป็นคนป่ะ
เอ้า จิตสำนึกเหี้ยอะไรตอนนี้มึงดูเวลาด้วยมันจิตสำนึกเหี้ยอะไรแล้วหมาเหี้ยมานอนกลางถนน
แม่ขับรถชนหมา จิตสำนึกอยู่ที่เวลาจิตสำนึกมึงอยู่ที่เวลาเหรอไอ้สัสพูดมาได้
จะรีบกลับบ้านมีเหี้ยอะไรเนี่ยแล้วหมามึงหรือเปล่า
มันไม่ใช่หมากูไอ้เหี้ยแต่มึงไปดูบ้าง
ไม่หมามึงก็กลับต่างคนต่างกลับบ้านมึงจะมาเหี้ยอะไรเนี่ย
มึงไปดูมันก่อนไอ้เหี้ยถ้ามันตายทำไงอ่ะ
แล้วมึงมาแหกปากวายวายวาย ตายก็ปล่อยมันดิใครให้มานอนกลางถนนน่ะ
อย่างน้อยมึงหยิบมันไปข้างถนนก็ยังดีเหี้ยรถเหยียบมันซ้ำอีกมึงไม่สงสารมันหรอ
มันธุระมึงหรือเปล่า
มันไม่ใช่ธุระกู
เออไม่ใช่มันก็ไม่ใช่ธุระกูเหมือนกัน
แต่ มึงตอนนี้มึงอะเป็นธุระกูละ
ไม่เกี่ยว
ไอ้เหี้ยมึงต้องไปดูกับกูไอ้สัสกูไม่ยอมอ่ะ
กูไม่ดูมึงไม่ยอมไอ้หมามึงหรือเปล่าเนี่ย
มึงอย่าทำตัวไอ้เหี้ยทำตัวอย่างนี้ไอ้สัส
เอ้าไอ้เหี้ยอยู่ที่มาด่ากูได้ไงเนี่ยไอ้สัส
ทำไมกูจะด่าไม่ได้ก็สันดานมึงเหี้ยไง
มึงบ้า เหรอ เอ้าไอ้เหี้ยมึงก็เหมือนกันอยู่ที่มาด่าคนอื่นเขาเนี่ยหมาก็ไม่ใช่หมามึงกูชนแม่มึงเปล่า
กูเหี้ยแต่ กูเหี้ยแต่กูไม่เคยมานั่งเหยียบหมาแล้วไม่รับผิดชอบอย่างนี้ไอ้สัส
อะ ไอ้เหี้ยมึงอาจจะมีวันมึงอาจจะมีกูได้ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยมึงฟังกูนะมึงฟังกูนะไอ้สัสถ้าสมมุติว่าแม่มึงไปนอนอยู่กลางถนนน่ะ
อะไร เอาแล้วถ้าแม่มึงนอนบ้างอะ
ไอ้เหี้ยแล้วกูเหยียบอ่ะ
ไอ้เหี้ย
มึงอยากขับรถตามกูอย่างงี้ป่ะ
ถ้าเป็นแม่มึงกูเหยียบให้ตายเลยไอ้สัตว์กูไม่
มึงก็ทำ แล้วเกี่ยวเหี้ยแม่กูอ่ะไอ้สัตว์ว่าแม่กูอ่ะพูดดีๆนะไอ้แม่
อ่ะแล้วมึงมาพูดถึงแม่กูทำไมอ่ะแล้วมึงเป็นเหี้ยอะไรฮะ
พูดดีนะไอ้สัตว์พาคำคุยอะไร
อ่ะแล้วมึงไปทำไม ทำไมอ่ะฮะ
พาคำคุย ไอ้สัตว์ คนสันดานไอ้เหี้ย คนเหี้ยอย่างมึงนะไอ้สัตว์นอนตายอยู่อย่างนี้แหละ ไอ้เหี้ย ขับรถเป็นล้านไอ้ สันดานสลึงเดียวอ่ะแม่ คุยหมาทั้งตัวชนมาได้ ถ่ายทะเบียนแม่งไอ้เหี้ย ดูไว้นะครับ ชนหมาแล้วไม่รับผิดชอบ คนสันดานอย่างนี้